ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
ภายหลังจากที่รัฐบาลได้เดินหน้า โครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยสนับสนุนเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ หรือสูงสุด 10,000 บาทต่อครัวเรือน ผ่านธนาคาร เพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ซึ่งได้เริ่มทยอยโอนเงินรอบแรกไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 กันยายน ที่ผ่านมา ครอบคลุมเกษตรกรกว่า 2.48 ล้านครัวเรือน แต่กลับมีชาวนาจำนวนไม่น้อย ที่ตั้งคำถามว่า เงินไม่เข้าจะต้องทำอย่างไร และมีขั้นตอนการตรวจสอบแบบไหนบ้าง วันนี้จะมาบอกเล่าข้อสงสัย เพื่อให้ชาวนาได้รับเงินช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว และครบถ้วนพร้อมกันค่ะ เพื่อทำความเข้าใจฐานะการโอนเงินให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไปแล้ว ทั้งหมด 4 รอบหลัก ดังนี้ วันที่ 1 กันยายน 2568 โอนเงินให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรัง ทั่วประเทศ 769,461 ราย เป็นเงินกว่า 6,280 ล้านบาท วันที่ 2 กันยายน 2568 โอนให้เกษตรกรภาคเหนือ 286,000 ราย เป็นเงินกว่า 2,459 ล้านบาท วันที่ 3 กันยายน 2568 โอนให้เกษตรกรภาคอีสาน 1,291,000 ราย เป็นเงินกว่า 1,586 ล้านบาท วันที่ 4 กันยายน 2568 โอนให้เกษตรกรในพื้นที่อื่น ๆ อีก 137,000 ราย เป็นเงินกว่า 1,254 ล้านบาท โดยรวมแล้ว มีเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนไปแล้วกว่า 2,485,000 ราย คิดเป็นเงินรวม 20,580 ล้านบาท แต่หากคุณยังไม่ได้รับเงิน ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะยังมีเกษตรกรอีกจำนวนมาก ที่อยู่ในระหว่างรอการตรวจสอบ และโอนเงินในรอบถัดไปสำหรับชาวนาที่ขึ้นทะเบียนแล้ว แต่ชื่อยังไม่อยู่ในกลุ่มแรกนี้ ทางกระทรวงเกษตร และสหกรณ์จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูล และยืนยันการผลิตอย่างต่อเนื่อง และจะส่งรายชื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร เพื่อทยอยโอนเงินช่วยเหลือให้ครบ ทุกครัวเรือนต่อไป ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ได้เปิดช่องทางให้เกษตรกร สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงิน และยอดเงินที่ได้รับได้อย่างสะดวก และรวดเร็ว ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารให้เสียเวลา โดยสามารถตรวจสอบได้ 2 ช่องทางหลักดังนี้ค่ะ 1. ผ่าน Line Official โดยการเพิ่มเพื่อนใน Line Official @baacfamily FAMILY และทำตามขั้นตอนที่กำหนดเพื่อตรวจสอบสถานะการโอนเงิน 2. ผ่านเว็บไซต์ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ chongkho.inbaac.com ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงกรอกข้อมูลตามระบบ และหากกดฐานะขึ้นว่า ได้รับเงินโอน แสดงว่าเงินกำลังจะเข้าบัญชีของคุณ ในไม่ช้า เดี๋ยวจะปักลิงก์และ ID Line ที่กล่าวมานี้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ และถ้าถามว่าทำไมเงินไม่เข้าพร้อมคนอื่น หากตรวจสอบแล้ว ยังไม่พบฐานะการโอนเงิน อาจเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ 1. อยู่ในรอบการโอนถัดไป ข้อมูลการขึ้นทะเบียน และรับรองเกษตรกร จากกรมส่งเสริมการเกษตร จะถูกส่งให้ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร เป็นรอบๆ จึงทำให้การโอนเงินไม่พร้อมกันทั้งหมด 2. ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร หากยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ผู้ปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตร จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในโครงการนี้ 3. บัญชีธนาคาร มีปัญหา ตรวจสอบให้แน่ใจว่าบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรของคุณ ยังสามารถใช้งานได้ปกติ หากบัญชีถูกปิด หรือมีปัญหาอื่น ๆ จะทำให้การโอนเงินไม่สำเร็จ ก่อนการโอนเงิน เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียน ผู้ปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้ว หากยังไม่แน่ใจว่าตนเองมีชื่ออยู่ในระบบหรือไม่ สามารถตรวจสอบสถานะทะเบียนเกษตรกรได้ง่ายๆ ด้วยตัวเอง เพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียว 1. เข้าสู่เว็บไซต์ efarmer.go check farmer 2. กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลัก 3. กรอกรหัสหลัง บัตรประชาชน ตัวเลข 12 หลักพิมพ์ติดกัน 4. กดตรวจสอบสถานะทะเบียนเกษตรกร ลิงก์เว็บไซต์ และข้อมูลการติดต่อทั้งหมดที่กล่าวมานี้อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกด Subscribe ให้ช่องอ้อมค่ะ แชร์ข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ